คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด เอ็ม ที อาร์ วาย แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง comp ซินด้านะครับ ว่ามันมีกี่แบบนะครับ มีกี่แบบแล้วก็เล่นแบบไหนบ้างเอ่อต้องบอกว่า comp ซินด้าตอนนี้มีอยู่ สาม แบบประมาณประมาณนั้นนะครับ ประมาณเล่นได้สาม variant แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างไปนะครับ ก็เช่นแบบบาง comp ต้องแบบควร roll เวลหกบาง comp ขึ้นเวลเจ็ดไป roll ได้นะครับ ก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะครับ เราจะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันนะครับ ก็อย่าง comp แรกเลยนะครับ คือ Syndra Mage Syndra Mage เนี่ยก็จะเล่นเป็น mage ตรงนี้นะครับ เป็น Vex เป็น mage นะครับ แล้วก็เล่นคู่กับพวกตัวตรงนี้ ก็จะมีหมอดีไคเซอร์นะครับ มีกาลิโอที่เป็น mage นะ ก็คือจะเป็น Vanguard Vanguard บวกกับ mage นะครับ ซึ่ง comp เนี้ยควรเล่นตอนไหน อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมมองว่า comp นี้จะน่าเล่นที่สุดก็คือตอนที่เรามี splash mage มี augment ที่แบบได้ splash mage นะครับ splash mage คืออันนี้ ซึ่งถ้าเราได้ splash mage มาเนี่ย comp เนี้ยจะสามารถทำห้า mage ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้องใส่ตัวอ่อนเนาะ เพราะว่าอย่าง comp เนี้ยใส่นอร่าด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มี splash mage เนี่ยเราก็ต้องไปใส่ตัวแบบเซราฟีนอย่างเงี้ยก็มันมันก็จะต้องไปใส่ตัวอ่อนหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ามันต้องเลือกว่าใส่เซราฟีนโซลกะหรือว่าเวกาซึ่งถ้าเอาตรงๆคือเป็นตัวที่ไม่น่าใส่เพิ่มใน comp นี้นะครับ แล้วก็นอกจากไม่น่าใส่เพิ่มแล้วมันต้องมันต้องใช้เลเวลเพิ่มด้วยนะ ก็ทำให้ comp เนี้ยจะดูไม่สุดเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ splash mage แต่ว่าถ้าได้ splash mage มาเนี่ย comp เนี้ยคือเจ๋งเลย เจ๋งมากนะครับ แรงมากเอาที่หนึ่งแบบเอ่อสามารถจบที่หนึ่งได้ง่ายๆเลยนะครับ แค่คุณมีซินด้าสามดาวตรงนี้นะครับ ส่วนไอเทมซินด้าตอนนี้จะค่อนข้างเหมือนเหมือนกันหมดนะ คือซินด้าตอนนี้จะเน้นการใส่ที่หนึ่งโชจิน แล้วก็สอง Attack Speed ก็คือเป็น Red Buff กับ Nashor's Tooth นะครับ เพื่อเอา Attack Speed ให้มัน cast ไวๆนะครับ แล้วก็ส่วนไอเทมที่เหลือเนี่ย พวกพวกไอเทมที่เหลือเนี่ย อย่างไอเทม เอ พี เหลือๆเนี่ย ก็สามารถใส่ให้คาม่าหรือว่านามิได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณฮิตตัวไหนก่อนนะครับ หรือว่าตัวไหนมาก่อนก็ทำไอเทมใส่ได้เลย อย่าง อย่างนามิเนี่ยจะเป็น Blue Buff หรือว่าเป็นโชจินอีกชิ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างคาม่าเนี่ยก็จะเป็นเน้นไปที่ Blue Buff นะครับ ก็จะเป็น Blue Buff แล้วก็จะใส่แบบพวก Shift ก็ได้ หรือว่าจะเป็นไอเทม damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนนอร่านอร่าเนี่ยใส่โชจินได้นะครับ แล้วก็ตัวแท้ง ตัวแท้งเนี่ยก็เน้นทำของให้ตัว สาม บาทนะครับ เพราะว่าตัว สาม บาทเนี่ยเราเรามีโอกาสทำสามดาวได้อ้อแล้วก็ comp เนี้ยเราสามารถ roll เพื่อทำเวกกับมอร์ดิไคเซอร์ให้ สาม ดาวได้นะครับ คือ comp เนี้ยจบเวลแปดได้ จบเวลแปดได้โดยที่เราไม่ต้องขึ้นเวลเก้าก็ได้นะครับ คือถ้าขึ้นเวลเก้าคือกรณีที่เราไม่มี splash mage แล้วเราอยากขึ้นเลเวลเก้าไปเพื่อเอาห้า mage นะครับ อย่างเนี้ยถ้าผมไม่มี splash mage ผมก็ต้องขึ้นเลเวลเก้าเพราะผมอยากจะไปเอาห้า mage แต่ว่าถ้าคุณมี splash mage ก็คือจบจบที่เวลแปดได้เลย นะ จบที่เวลแปดหน้าตาบอร์ดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของไอเทม tank ไอเทม tank ก็เป็นไอเทมแทงทั่วไปได้เลยนะครับ อย่าง Mordekaiser อย่างเงี้ยก็จะเป็นเอ่อเป็นอันนี้ก็ได้เป็น ติด spark ไว้ชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบเป็น Redemp เป็น Steadfast Heart ก็ได้เหมือนกัน เป็น Warmog ก็ได้นะครับ คือไอเทมแทงอ่ะได้หมดเกือบทุกชิ้นนะครับ แต่อย่างถ้าเป็นบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้ เอา Redemp ออกมา แล้วก็ Steadfast เอ้ยนี่ Steadfast Heart ไอเทมแทงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ comp Syndra Mage หลักๆ แล้วก็รวมๆประมาณนี้นะครับ คือ comp เนี้ยเริ่มต้นเลยก็คือเรา roll หาซินด้าให้ สาม ดาวนะครับ อาจจะ roll ที่เลเวลหกก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยู่เลเวลหกละ แล้วซินด้าคุณมีประมาณ ห้า ตัว หก ตัวสักประมาณ หกถึงเจ็ด ตัว ผมแนะนำว่าควรจะมีสัก หกถึงเจ็ด ตัวนะครับ เจ็ด ตัวจะดีมากๆ ขึ้นเวลเจ็ดเลยก็ได้ ถ้าคุณมีซินด้าหกตัวหรือ เจ็ด ตัวนะ ขึ้นเวลเจ็ดไปแล้วแล้วคุณก็ไป roll เลเวลเจ็ดนะครับ เพราะว่า comp เนี้ยต้องการตัว สี่ บาท สาม ตัวนะ ต้องการนามิ ต้องการคาม่า ต้องการทาริกนะครับ แล้วก็เลเวลเจ็ดเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะเจอนอร่าด้วย เพราะงั้นการขึ้นมา roll เลเวลเจ็ดก็จะทำให้คุณบอร์ดครบได้ไวนะครับ เพราะว่าพอคุณบอร์ดครบเสร็จปุ๊บแบบคุณฮิตซินด้าปุ๊บคุณขึ้นเวลแปดต่อเลยแล้วคุณก็ไปตั้งบอร์ดแบบนี้นะครับ ก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น Syndra Shapeshifter นะครับเอ่อ comp เนี้ยจะแตกต่างจาก Syndra Mage นิดนึงนะครับ แต่ว่าตรงซินด้าเนี่ยเหมือนกันนะครับไอเทมทำเหมือนกันเลย ต้องบอกว่าซินด้าสาม comp ทำไอเทมแบบเดียวกันเป๊ะๆ มันจะไม่ได้มีแบบเอ้ยซินด้าเล่นกับ comp นี้ต้องทำไอเทมอีกแบบหนึ่งไม่นะครับซินด้าคือไอเทมสามชิ้นนี้ล็อกเลยนะครับ เพราะงั้น ในการที่เราจะเล่นซินด้าเราก็ควรต้องแบบมีเปิด Tear เปิดโบนะครับ ซึ่งแต่ว่า comp นี้จะมี condition นิดนึงตรงที่ว่าใช้ธนูเยอะมาก นะครับ comp นี้จะน่าเล่นที่สุดก็คือตอนที่คุณมีธนูเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เว้ย ธนูเนี่ยหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอัน ธนูห้าอันครับผม comp นี้ <laughs> คือ comp นี้ใช้ธนูห้าอันนะครับ เพราะว่าแคสซิโอเปียคือต้องการสองกุนซู แล้วก็ซินด้าก็ต้องการ red buff นาชอนะครับ เพราะงั้น comp นี้ถ้าคุณมีธนูเยอะเล่นได้เลยนะครับ ส่วนไอเทมพวกตัวละครต่างๆ ก็จะเป็นเอ่อเป็นเล่นหก Shapeshifter นะครับ เป็น frontline แน่นๆ มายืนให้ซินด้านะ ส่วนไอเทม tank ใน comp นี้เราจะไปเน้นทำให้นีโกะไม่ก็ซาเวนนะครับ แต่ว่าผมชอบทำให้นีโกะมากกว่านะ นีโกะดูจะอึดกว่านะครับ เอ่อตัวไอเทมแทงก็แบบเป็น Redemption เป็น เป็นดีคลอ นะครับ เป็น แบมเบิลได้หมด เป็นแบมเบิลจะเป็นกากอยก็ได้นะครับ ของแท้ง ส่วนอันเนี้ยมันจะมันจะมันจะ flexible กว่า ตรงซินด้า Mage นิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดในบางเกมคุณมีไอเทม fighter เหลือๆ แบบคุณมี บี ที เหลืออย่างเงี้ย คุณมีไททันเหลืออย่างเงี้ย คุณก็เอามาใส่ให้ไบอาร์ได้นะครับ เพราะว่าไบอาร์เป็นตัว fighter ที่เออเอามาถือไอเทมพวกนี้ได้ แล้วก็ไบอาร์เนี่ย late game จะเก่งนะครับ แต่ว่า เอ่อข้อดีของต้องต้องบอกว่าข้อดีที่มันแตกต่างจากซินด้า Mage เมื่อกี้อย่างหนึ่งก็คือ comp นี้สามารถ roll จบที่เลเวลหกได้นะครับ คือคุณจบบอร์ดที่เลเวลหกได้เลยหรือหรือว่าเลเวลเจ็ดก็ได้นะ คือ comp เนี้ยมันมันจะไม่ได้จำเป็นต้องขึ้นแปดขึ้นเก้านะครับ อย่างสมมติว่าแบบไบอาร์มันหาไม่ได้ว่าแบบมานั่งแบบนั่ง roll ซินด้าแคสซิโอเปียตรงนี้ก็คือแบบหมดเงินแล้วขึ้น ขึ้นเวลไปหาไบอาร์ไม่ได้แล้วคุณก็เล่นเจสยังได้นะครับ คุณยังสามารถเล่นเจสได้เพื่อเอาหก Shapeshifter นะครับ แต่ว่าถ้าดีสุดก็คือไบอาร์เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ comp นี้นะครับ ส่วนถ้าไอเทมแท้งเหลือๆเนี่ยก็เลือกใส่ให้ได้เลยระหว่างสเวนกับนาซัต ส่วนตัวละครที่ต้องทำสามดาวใน comp นี้เนี่ยจะมีเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเน้นที่ซินด้ากับแคสซิโอเปียทำไมทำไมผมถึงบอกว่า comp นี้ต้องต้องต้องมานั่ง roll ที่เลเวลหกเพราะว่า สอง ตัวนี้เลยนะครับ คือซินด้าแคสซิโอเปียนะครับต้องต้อง roll ให้ที่สามดาวมันเป็น duo carry กันนะครับ แล้วก็ถ้าคุณขึ้นเลเวลเจ็ดไปแล้วคุณจะคุณก็ยังสามารถ roll ที่เลเวลเจ็ดต่อได้นะ คือคุณไม่ต้องรีบขึ้นเลเวลแปดเลยนะครับ comp นี้ ถ้าคุณขึ้นเลเวลเจ็ดมาแล้วเนี่ยคุณก็ roll หานิโกะ roll หาสเวนนะครับ แล้วก็หานาซัตให้มัน สอง ดาวก็ได้ที่เลเวลเจ็ดประมาณนี้ครับผมสำหรับ comp ซินด้า Shapeshifter ครับ มาต่อกันที่อีกแบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นซินด้าที่เล่นกับ Vanguard นะครับ คือถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ยซินด้าเนี่ยมันจะแบบยึดเป็น core หลักเป็น carry หลักบวกกับตัว frontline อะไรก็ได้อย่าง อย่าง comp แรกก็จะเป็นแบบเป็น Mage บวก Vanguard ใช่ไหมเพราะว่าเว็กซ์เป็น Mage แล้วก็บวกกับตัว Vanguard ไปนะครับ อย่าง comp เนี้ยก็จะเป็นสี่ Vanguard เลย comp นี้จะไม่ได้เล่นแค่สอง Vanguard แต่ว่าเล่นสี่ Vanguard นะครับ แต่ว่า comp เนี้ยมันจะ cap ที่เซอร์ลาสเพราะงั้นการเล่นซินด้าเนี่ยเราสามารถ cap ตามตัว ห้า บาทที่ขึ้นมาได้ หรือว่าหยิบมาจากวง สมมติว่าผมหยิบเซอร์ลัสจากในวงได้ แทนที่ผมจะเล่นซินด้า Mage ผมอาจจะเปลี่ยนมาเล่นซินด้า Vanguard ก็ได้ ถูกไหมครับ หรือว่า ถ้าเกิดผมหยิบนอร่าจากในวงได้ ผมก็อาจจะเล่นเป็นซินด้า บวกกับ Mage เพราะว่าผมมีนอร่าหรือว่าผมหยิบได้ไบอาร์มา ผมก็จะเล่นเป็นซินด้าบวกกับ Shapeshifter เพราะว่าผมมีไบอาร์มันก็จะ flex ตามตัว ห้า บาทที่เราเจอ หรือว่าตัว สี่ บาทที่เราเจอไวๆ สมมุติว่าอ่ะแบบตอนแรกผมมาแบบเฮ้ยเกมนี้ผมจะเล่นซินด้า Shapeshifter ว่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมผม roll level หกอยู่ดีนามิมาคาม่ามา ผมเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนมาเล่นวาเรียนนี้ได้ หรือว่าจะหรือว่าจะเปลี่ยนไปเล่นซินด้า Mage ก็ได้ เพราะว่าทั้งคาม่าและนามิอยู่ในซินด้า Mage และซินด้า Vanguard นะครับ หรือว่าเจอไทม์เคนอย่างเงี้ยเจอไทม์เคนก็เล่นซินด้า Vanguard ได้ เจอเจอพอเออเจอทาริก เจอทาริกผมก็สามารถไปเล่นซินด้า Mage ได้ประมาณนั้นนะครับ ส่วนไอเทมไอเทมแท้งเนี่ยในใน comp เนี้ยก็จะเน้นทำให้มอร์ดิไคเซอร์นะครับมอร์ดิไคเซอร์หรือว่าไทม์เคนอยู่ที่ว่าตัวอะไรมาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่มอร์ดิไคเซอร์มันมาก่อนแล้วสองดาวก่อนไทม์เคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายกเว้นว่าบางเกม บางเกมแบบคุณ roll ไปแล้วอยู่ดีมัน high roll เจอไทม์เคนหนึ่งดาวมา แล้วก็มอร์ดิไคเซอร์ยังไม่สองดาว แล้วคุณยังไม่ได้ทำไอเทมแทงอ่ะก็สามารถทำไอเทมแทงให้ไทม์เคนได้นะครับ แล้วก็อันมันจะมีเรื่องของเรื่องของเอ่อ charm ของตัวไอ้นี่อีก charm ของตัวอาคาน่าอีกนะครับ ก็คุณคุณสามารถเอามาใส่ให้เซอร์รัสได้นะครับ เพื่อเอา damage คือ comp เนี้ยจะสามารถทำไอเทม carry ได้หลายตัวมากเลยนะครับ ก็คือทำไอเทมให้นามิก็ได้ทำให้ไอเทมให้เซอร์รัสก็ได้นะครับ ส่วนของแท้งของแท้งเนี่ยก็ปกติเลยดีคลอนะครับดีคลอคลาวการ์ดคือต้องบอกว่า comp เนี้ยมันก็ไม่ได้ใช้ล็อตเยอะนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณมีล็อตเหลือก็สามารถทำ Crown Guard ได้ หรือว่าทำ Redemp ก็ได้ ส่วนไอเทม เอ พี เหลือๆก็แบบโชจินลาบาดอนได้หมดนะครับ พวกไอเทม เอ พี เหลือๆก็สามารถเลือกใส่ได้ มันอยู่ที่สถานการณ์ในในแต่ละเกมอ่ะ เช่นแบบนามิสองดาวก่อนก็ทำของนามิ คาม่าสองดาวก่อนก็ทำของคาม่า หรือว่าเซอร์รัสมามาไวก็ทำของเซอร์รัสได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ comp ซินด้าที่มีแบบให้เล่น สาม แบบตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าแต่ละแบบเก่งทุกแบบนะครับ เท่าที่ผมลองมาก็คือซินด้าเนี่ยสามารถเล่นเอาที่ หนึ่ง แบบได้ได้ทุกรูปแบบเลย แบบทั้งซินด้า Mage ซินด้า Shapeshifter ซินด้า Vanguard คือมันเก่งเป็น comp ที่เก่งมากๆ สามารถเล่นให้ได้ที่ หนึ่ง แบบได้ทุก comp เลยนะครับ แค่ว่าเราต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์การที่แบบตัวละครออกหรือว่าไอเทมออกนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วซินด้าล็อกไอเทมสามชิ้นนี้ไว้ก่อน แล้วที่เหลือจะปรับปรับอะไรก็คือตามตัวละครที่มันออกมาเลยนะครับ flex เอาเอง ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ